น็อตขาดครับผมมาดูดิ น็อตขาดคาอยู่ตรงนี้นะครับผมในรูนี่เลย คลิปนี้เดี๋ยวเราจะท้าลุงจุดติดให้บ่งน็อตออกนะครับผมถ้าทำได้เราให้500 บาทครับผมเดี๋ยวลองดูลุงจุดติดเขาจะทำได้ไหม นี่หน่อยนี่หน่อย
อู้อะไรอีกวะ
นี่หน่อย
ที่นี่
บ่งน็อตออกได้ไหมบ่งน็อตเป็นไหม
กวนใจจริงๆโอ้สบายมากเมื่อก่อนรู้จักหอไอเฟลไหมเขาใช้น็อตประกอบไอ้พวกคนงานนะมันก็ขันขาดกันหมด ลุงเนี่ยดูดมาเป็นมันหมื่นตัวแล้วไอ้น็อตส้นตีนอย่างเงี้ยแค่2 นาทีกูก็เอาออกแล้ว
เอางี้ดีกว่า2 นาทีใช่ไหมเดี๋ยวแถมให้อีก15 วินาทีแล้วกันเป็น2 นาที15 วินาทีไหวไหม
แถมเหรอ
แถมให้อีก15 วินาที
ไม่ต้องแถมก็ได้มั้ง
เอาเลยเอาเลยอ่ะนี่
อะไรน็อตอะไรวะ
เห็นไหม เนี่ยเอาออกให้ได้ถ้าเอาออกได้
อะไร
ให้500 บาท
ฮะ จริงหรือเปล่าวะ มึงเอาตังวางเลย มึงดูมือกูนี่ เห็นไหม ทำมาจนขนมือไม่มีแล้ว
นี่500ถ้าเกิดเอาออกมาได้เอาไปเลย500นะ
ของตาย
เริ่มจับเวลานะ1 2 3ไป โอ้ช้าจริง
เอา
ตังไหม้หมดแล้ว เอาเร็วเร็วเร็ว10 วินาทีแล้วยังไม่เริ่มไปไหนเลย เอาเร็ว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  ครับผมดูวิธีการทำครับผม นี่ผ่านไปแล้ว38 40 วินาทีจะครบ1 นาทีแล้วนะ ยังไม่ได้อะไรเลยนะ เอาละลุงก็ทำการเชื่อมให้มัน เชื่อมต่อมันออกมานะครับนี่ มีการใช้ค้อนตอกด้วย จะ1 นาทีแล้วจะ1 นาทีแล้ว1 นาทีแล้ว1 นาทีผ่านไปครับผม เชื่อมตอกใช่ไหม โอ้ นี่ เชื่อมตอก โอ้โหไม่ธรรมดาลุง เอาแล้วจะ1 นาทีครึ่งแล้ว เร็วเวลาใกล้จะหมดแล้ว เวลาใกล้จะหมดแล้วครับผม1 นาที32 วินาทีแล้ว นี่ ลุง เชื่อมออกมาได้แล้วก็ใช้เหล็กต่อนะครับผม เอาเร็วๆที่ลุง 46 47 48 51แล้ว52 54 55 56 57 58 59 2 นาทีผ่านไปแล้ว2 นาที2 นาทีผ่านไป2 นาทีผ่านไป เร็ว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 เอาจะหยุดนะกดหยุดปุ๊บออกแล้วใช่ไหมออกแล้วนะครับผมนี่น็อตออกมาแล้วนะครับผมนี่ตัวมันที่ดูดออกมา เห็นไหม ลุงฝีมือไม่ธรรมดานะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูเวลากันก่อนว่ามันได้ตามที่เรา กำหนดไว้หรือเปล่านะ2 นาทีกับ15 วินาทีที่แถมไว้2 นาที15 วินาทีได้ไหม2 นาทีเอาดู2 นาที16 วินาทีเกินไป1 นาที <laughs> เอ้ยไม่ได้ตังค์
เอ้ ยไอ้ส้นตีนเอ้ย
ลุงไม่ได้ ลุงไม่ได้ลุงไม่ได้ลุงไม่ได้ไม่ให้
มึงหลอกกูนี่หว่า
ลุงไม่ให้ครับผมไม่ได้ครับ <laughs> เออ thank you thank you ไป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  ทำงานต่อ
กูไม่เล่นแล้วอย่างเงี้ย